ชาดกชาติที่สามร้อยสามสิบหก ลุหกะชาดก นายลุหกะกับภรรยา ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพูดพล่อยๆจะนำความชิบหายมาสู่เราได้ พุทธนะสุภาษิตสอนไว้ว่า คำพูดชั่วย่อมพาตัวให้เดือดร้อน ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนาง เอ้ย ฟังเอ่ยฟัง ฟังนิทานเดิมเขา นายลูหะกาเฮา เป็นอมาตย์ท่านผู้ใหญ่ ถวายงานพระบาทไทย มานานสา ตั้งแต่โดน คนเอ่ยคน โอ้ยละนาม ยังมีเมืองใหญ่กว้างเรียกซื่อพาราณสี มีพญาของเมือง กระเดืองดินดังกองปุโรหิตในห้องของวังใดตั้งเทียง ไปทางใดขี่แต่มาไผกะเอิญแม่นว่างาม อำมาตย์ขึ้นสู่บ้านมาเบาต่อเมียหัก เขาว่าอาชะในงาม เครื่องทรงพระองค์เอ เมียก็ดีใจล้นวันลุ้นมือใหม่ เขาว่าใส่เครื่องมางามแล้วสง่าดี เมียอามาตย์ผู้นี้ก็เลยแต่งแป้งตก ไปประชุมนำเขามือไม่มาตาแจง เธอก็เอาอ่านมาใส่ทางหลังขาดแคม เอาเครื่องเขาแต่งมา มาเอให้ของ งาม แล้วก็หัวยามยามไปหาหมู่ประชุมงาน คนเขาถามแซวแซว เจ้าแต่งมาวันนี้ สั่งมาเอาของมาอาชนัยมาแต่ง ผู้ลังคนกะบาบา เอาของมาแต่งกาย ปูโลหิตอมาตย์ใจกะมาหอดเลยเห็น ภรรยาของโตหลดแต่งทรงคือมา อยากอายเดอยากอายหนาบ่มีมือสิงมงอน อายแสนอายปากบ่ได้ นิทานนี้ สิไว้ลงวันนี้น้อง โอ้ยโอ้ยละนาม
พุทธนะสุภาษิตสอนไว้ว่า คำพูดชั่วย่อมพาตัวให้เดือดร้อน